ต่อให้แกจะฟื้นคืนชีพได้ข้าก็ฆ่าแกให้ตายอีกรอบได้ เอื้อ นั่นใครนะ พวกเศษสวะที่ไหนกล้าดียังไงบุกเข้ามาในถิ่นของข้า เจ้านั่นงั้นเหรอ เจ้าตัวเล็กถ้าฉันจัดการมันให้เธอได้เธอจะไปอยู่กับฉันไหม ได้สิถ้าท่านไม่ตีข้าข้าก็ยอม นางแมลงชั้นต่ำข้าเลี้ยงดูเจ้ามาตั้งนานไม่นึกว่าจะเป็นพวกอกตัญญูเช่นนี้และยังกล้าพาคนมาสั่งสอนข้างั้นหรือ เฮ้อ ก็นึกว่าใครที่ไหนที่แท้ก็จะนกปีกหักนี่เอง เป็นไงล่ะพอเปลี่ยนเป็นปีกเหล็กแล้วคิดว่าตัวเองเก่งขึ้นแล้วหรือไง ปีกเดิมข้างนั้นของเจ้าข้าฉีกเอามาย่างกินไปแล้ว หุบปาก <laughs> เจ้าคงไม่คิดว่าแค่หากอบลินขยะขยะมาหนุนหลังแล้วจะชนะข้าได้หรอกนะตอนนั้นสมองก็ถูกข้าซ้อมจนกลับด้านไปด้วยแล้วหรือไง แกกล้าว่านายท่านของข้าเป็นขยะเหรอ <laughs> ก็ดูมีแรงนิดหน่อยแต่ระดับนี้เกาให้ข้ายังไม่หายคันเลย เห็นหรือยังในทุ่งหิมะแห่งนี้ข้าเป็นอมตะข้าคือพระเจ้าของที่นี่ จงแข็งตายในพายุหิมะของข้าซะพวกเศษสวะ เมื่อกี้ มันเกิดอะไรขึ้น แรงกดดันที่น่ากลัวนั่นมันคืออะไรกันแน่ แล้วนั่นมันตัวอะไรกัน เดี๋ยวก่อน เอื้อ พวกนี้มันตัวอะไรกันแน่ ที่นี่มันถิ่นของข้าไม่ใช่เหรอ ได้เวลาที่ข้าจะฉีกแกเป็นชิ้นๆแล้ว เอื้อช่วยด้วยข้าทนไม่ไหวแล้วไอ้พวกบ้าเอ้ย แน่จริงก็ตัวต่อตัวสิแบบนี้มันหมาหมูนี่วะ หนวกหูชะมัด สังหารบวกหนึ่งคืนชีพบวกหนึ่ง ฉันคิดว่าน่าจะพอแล้วแบบนั้นข้ามันไม่ตายหรอก ให้ฉันจัดการจบๆไปเลยดีกว่า อย่าเข้ามา อย่าเข้ามานะ ข้าจะตายแล้ว อย่าเข้ามาใกล้ข้า ข้าจะตายจริงๆนะ ตลกจังเลยนะ ถ้าไม่ได้มาเพื่อจะฆ่าแก จะลงทุนลงแรงมาที่นี่ทำไม แกมันบ้าไปแล้ว เราแค่มีเรื่องเข้าใจผิดกันนิดหน่อยเอง ไม่เห็นต้องฆ่าต้องแกล้งกันเลยนี่นะ ข้าเป็นถึงหลอดแดนเหนือเชียวนะ ฆ่าข้าแล้ว ท่านจอมมารจะโกรธเอาได้นะ หยุดเดี๋ยวนี้ ข้าจะละลายแล้ว